สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมจารย์เจมส์ กับ ไอ ดี สายฟรี เซิร์ฟ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กันนะครับ ก่อนอื่นเลยจะพาไปดูโบนัสการเติมเงินของ ไอ ดี นี้ว่าเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็เป็นการเล่นเซิร์ฟนี้วันที่สองกันนะครับ มาดูอันดับกันสักหน่อย อันดับหนึ่งเป็นของคุณปอโต้ เอส เค หนึ่งสี่สาม พลังที่ หกหมื่น เร็วมากเลยนะครับ อันดับสองคุณอาม่า พลัง หกหมื่น นิดๆเช่นกัน ส่วนผมอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า พลัง สามหมื่นแปดพัน อันดับผ่านด่าน ผมก็อยู่ที่อันดับ สิบสอง ตัวละครสุดแกร่ง เป็นวัคซีนแมนของผมอยู่ในอันดับ สิบหก อันดับหนึ่ง วัคซีนแมน สี่ดาวแล้วนะครับ ของคุณขวัญข้าว พลังอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนกิวก็อยู่อันดับสอง วันนี้จารย์ก็จะมาแนะนำ การเล่นวันที่สองนะครับ อันดับแรกเลย ให้เรามาซื้อ แพ็คตรงนี้ ที่เป็น สิบสี่ วัน สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชร ให้ซื้อเลยนะครับ ส่วนวิดีโอก็ดูเอาพลังงานทั้งห้ารอบเลยนะครับ สำหรับวันที่สอง วันที่สองเราพยายาม ทำเลเวลให้ได้ สามสิบสี่ นะครับ เพื่อเปิดฟังก์ชัน เพื่อเปิดฟังก์ชัน เฟสเฮาส์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่ต้องใช้เลเวล สามสิบสี่ ในการปลดล็อก ถือว่าสำคัญ มากเลยนะครับ ส่วนมีอะไรเปิดมาใหม่สำหรับวันที่สอง น่าจะเป็น แลบวิจัย ฝึกขั้นพิเศษ แล้วก็ ท้าสู้ราชานะครับ ท้าสู้ราชา อาจารย์แนะนำให้ ฟาร์มแค่วันนี้วันเดียวนะครับ ให้ดองป่องม่วงไว้ ใช้ตอนเลเวล สี่สิบ ทีเดียวเลย ซึ่ง ด่านราชาจะปลดล็อก เลเวล สี่สิบ จะได้อุปกรณ์สีฟ้า สำหรับวันที่สองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนพลังงานอาจารย์จะซื้อประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ